ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งที่เดินผ่านที่เทวาลัยที่บางใหญ่เนี่ยค่ะ ก็เห็นเขามีแบบพิธีกรรมพิธีการเราก็ได้มีโอกาสเข้ามากราบไหว้บูชา แรก ๆที่มาก็ไม่ได้คิดอะไรก็อ่ะเห็นเขาทำพิธีอ่ะเผื่อเราจะมีส่วนบุญในการที่เขาทำพิธีกรรมต่างๆเผื่อจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น เพราะว่าณตอนนั้นคือเราก็เราเองก็ เหมือนตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่า จะมีชีวิตต่อไปไหมทำไมเป็นคนเนี่ยมันมันเหนื่อยเหลือเกิน มันมันมันท้อเหลือเกิน มัน มันแบบ มัน มันมันสุดแล้วค่ะ ตอนนั้นถึงถึงกับตั้งคำถามตัวเองเกือบจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว ก็มีโอกาสได้มาไหว้ ก็ข้างหน้าก็จะเป็นอ่าองค์พระพิฆเนศองค์พ่อพระพิฆเนศก็ขอพรท่านก่อน เสร็จเดินมาเราก็ไม่รู้ว่าจะไปไหว้องค์ไหนอะไรยังไง เพราะเราถือว่าเหมือนตอนนั้นมันตกมันก็ เฮ้ยเราไม่ไม่ไม่เหมาะกับองค์เทพองค์อื่นหรือเปล่าอะไรยังไง เพราะว่าเราเรารู้สึกว่าตอนนั้นเราเหมือนเป็นคนไม่มีบุญเลยในในในความรู้สึก ก็เดินตรงดิ่งอ่ามาจากอ่าองค์ท่าน พ่อพิฆเนศก็ตรงมาหาครูกายแก้ว ณตอนนั้นคือเราไม่รู้ว่าว่าเป็นใครเป็นเป็นใครอะไรยังไงคือเราไม่รู้ที่มาที่ไปไม่รู้เลยว่าเป็นใคร แต่รู้สึกว่า องค์ท่านเหมือนจะ ค่อนข้างที่จะดุจะน่ากลัวน่าเกรงขาม แต่ว่าในความรู้สึกเราคือท่านใจดีท่านเมตตาก็มากราบไหว้ขอพร หลังจากที่ขอพรท่านไปแล้วค่ะอ่า อีกอาทิตย์ต่อมาเป็นวันที่หวยออกไปซื้อลอตเตอรี่ ก็ได้รางวัลสามตัวท้าย เสร็จหลังจากนั้นก็คือเราก็มีความรู้สึกว่า อ่าทำทำงานอ่าทำงานร้านเครื่องสำอางที่หนึ่งคือมันมันมันยังไม่โอเค อยากจะขยับขยายก็ลองไปสมัครงานอีกที่หนึ่งเราไปสมัครในตำแหน่งที่เป็นพนักงานปกติ ไม่ได้ไม่ได้หวังมีตำแหน่งตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่า มันมันก็เหมือนมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคือไปสมัครได้ตำแหน่งผู้จัดการค่ะ จนทุกวันนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการ site manager หน่วยงานและยังได้อยู่ในหน่วยงานที่ ค่อนข้างดี แต่แต่ขอสงวนไว้ไม่ไม่ไม่เอ่ยนะคะ ก็ท่านใดที่มีปัญหาหรือว่าไม่รู้ว่าจะ ไปในทิศทางไหนก็อยากจะแนะนำให้มาที่เทวาลัยมาขอพรต่อครูกายแก้วนะคะ ก็คือว่าถ้ามาด้วยความศรัทธาจริงๆอะค่ะ คือองค์ท่านช่วยได้จริงๆ และตอนนี้คือรู้สึกว่า ไม่รู้สึกคือสัมผัสได้เลยว่าชีวิตการงานการเงินความรักสุขภาพต่างๆ คือ มันมันมันอัศจรรย์จริงๆค่ะ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้เข้ามากราบไหว้นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ